สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการสุริวิภาค่ะทุกคืนวันศุกร์วันศุกร์สุดสัปดาห์วันศุกร์แห่งความสุขพร้อมกับแขกรับเชิญที่มากมายหลายท่านนะคะมานั่งเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจรวมทั้งเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจด้วยส่วนวันศุกร์นี้ได้รับแรงบันดาลใจและความประทับใจและกำลังใจจากแฟนคลับรายการสุริวิภาหนึ่งร้อยท่านยินดีต้อนรับค่ะ เราได้มีโอกาสเจอเจอหน้ากันบ่อยๆแต่วันนี้พิเศษสุดจริงๆค่ะเพราะว่ามีเพียงสิบท่านในหนึ่งร้อยท่านจะได้รับของขวัญพิเศษเป็นสร้อยคอพร้อมจี้คอลเลกชันพิเศษจากนาดาค่ะทั้งหมดรวมมูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาททีเดียวขอเชิญคุณปิยดาชัยอำนวยกรรมการผู้จัดการบริษัทนาดาจิวเวลรี่จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณปิยดาค่ะเชิญค่ะ นี่คือเจ้าของคอลเลกชันพิเศษจากนาดาที่จะเป็นผู้จับรางวัลเองทั้งหนึ่งร้อยท่านพร้อมยังคะ คุณปุ๋มพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอาคนแรกเลยเชิญค่ะเอาคนคนหน่อยคนคนหน่อย คุณ
รัช รัชดาพร
รัชดาพรศรีโสดา ใช่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะต่อไปค่ะ
ค่ะยินดีด้วย ค่ะ คุณวิโรจน์ ลิ่มพลยาน
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะคุณสุภางพัฒน์เชี่ยวชาญกูลค่ะดีด้วยค่ะ ถ่ายรูปด้วย ท่านที่สี่คุณสราพรเลิศล้ำ ยินดีด้วยค่ะ ท่านที่ห้าคุณภัคคินีทางนิทัศรัตน์ค่ะ เชิญค่ะ ยินดีด้วยนะคะท่านที่หกค่ะคุณจิรัตน์ มั่นดี ยินดีด้วยยินดีด้วยค่ะท่านที่เจ็ดคุณจีรณัฐโตบุญยินดีด้วยค่ะ ท่านที่ แปดนางสาวปรียนุชคนยืน ท่านที่เก้า คุณลัดดาพรสุเทวพรค่ะ และท่านที่ สิบโอเค คุณพรสวรรค์กลิ่นบัวค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ร่วมลุ้นกับเราส่วนท่านอื่นๆเรามีเสื้อยืดสวยๆจากนาดาเจวเวลรี่มอบให้ ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะร่วมสนุกกันมีเพียงสิบท่านได้รับรางวัลแต่จริงๆแล้วทุกคนได้รับรางวัลเป็นความรักจากผู้ดำเนินรายการหวังว่าในโอกาสต่อๆไปเราคงจะได้เจอเจอกันอีกเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะเวียนบอกกันอยู่เรื่อยๆเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณคุณปิยดาชัยอำนวยค่ะที่ มอบแพ็กเกจดีๆของรางวัลน่ารักน่ารักแบบนี้ให้เราโอกาสต่อไปมีอีกไหมคะ
มีค่ะ มีแน่นอนค่ะ
อ่างั้นคอยติดตามกันนะคะถ้าหากว่าพวกเราสนใจอยากจะไปดูหน้าร้านของนาดาเองมีที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ เออทางร้านเราตอนนี้มีสองสาขานะคะ คือสาขาแรกคือสาขาที่ชิดลม
ค่ะ
เซ็นทรัลชิดลมชั้นหนึ่งค่ะ
เซ็นทรัลชิดลมค่ะ ค่ะ
แล้วก็สาขาที่สองก็เพิ่งเปิดใหม่เลยค่ะ คือที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
เพราะฉะนั้นใครสะดวกที่ไหนก็สามารถไปได้ทั้งสองเซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลชิดลมและก็เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะขอบคุณคุณปิยดาชัยอำนวยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ ส่วนแขกรับเชิญของรายการสุริวิภาคืนนี้น่าประทับใจค่ะ ในขณะนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสามต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีเหลือเกินสำหรับรายการสุริวิภาที่จะได้พบกับนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นท่านนี้ถ้าย้อนกลับไปของธุรกิจที่เริ่มต้นเขาเริ่มต้นมาจากร้านเสื้อผ้าร้านเล็กๆเท่านั้นแต่ปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่าแบรนด์นี้เป็นอันดับสี่ของโลกดูจากยอดขายต้องบอกว่ากว่า สามแสนล้านบาทต่อปี ในประเทศญี่ปุ่นได้มีการจัดลำดับของบุคคลที่มีฐานะร่ำรวยนะคะต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราท่านนี้เนี่ยอยู่ในอันดับหนึ่งและอันดับสองมาโดยตลอดค่ะรายการสุริวิภาวันนี้มีโอกาสพบกับมิสเตอร์ทาดาชิยาไนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราอยู่ตรงนี้แล้วค่ะมิสเตอร์ทาดาชิยาไนสวัสดีค่ะ
Yeah, yeah, welcome.
สวัสดีค่ะ Nice to see you ค่ะ
Yeah, nice to see you. Nice to see you.
ต้องบอกว่าดิฉันมีความจำเป็นมากคุณผู้ชมค่ะที่เราจะต้องใช้ล่ามในการสื่อสารพูดคุยกันวันนี้รบกวนคุณนุชหน่อยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
นะคะ ต้องบอกว่าครั้งนี้ของ คุณยาไนมาเมืองไทยด้วยด้วยเหตุผลอะไรเพื่อเปิดสาขาอย่างเดียวไหมคะ
そうですね。やっぱりバンコクでいち号店なんで、
อือฮึ
で、えー、アジア全域で一番大きい店なんで。
โอ้เพราะฉะนั้นแหล่งที่ผลิตล่ะคะในประเทศไทยเองเนี่ยเราเป็นแหล่งหนึ่งที่ผลิตให้กับแบรนด์นี้หรือเปล่า
タイ、まあそういう製品の縫製もなんですけど、生地自体をタイで作って、それを違うところで作ったり、そういうこともしてます。
ผลิตด้วยเนื่องจากว่าเรามีหลายสาขาเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีแหล่งผลิตในในแต่ละพื้นที่ที่ใกล้เคียงด้วยคุณคุณยานายจะอายเขานะ
いえ。
อ้า กว่าจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่แบบนี้เริ่มจากเป็นธุรกิจของครอบครัวถ้าอย่างนั้นเราจะย้อนถามไปในในช่วงวัยเด็กของคุณยานายอะค่ะว่าธุรกิจของครอบครัวนี้เริ่มต้นเนี่ยมันเป็นยังไง
うちの親父がやっぱりこういうスーツを売る、そういう小売業をやってて、で、えー、僕が継いで、こういうあのカジュアルですよね。カジュアルとかスポーツウェアとか、そういう小売業に変えたっていう、そういうことだし、で親父がやってる時は商品を仕入れしてやってたんですけど、我々で企画製造して売るっていう、そういう製造小売業をやったっていうことですね。
ในวันที่คุณยานัยเห็นธุรกิจของครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ทำเนี่ยมีความคิดตั้งแต่ตอนนั้นไหมคะว่าเราเป็นคนหนึ่งน่าจะเป็นคนสืบทอดธุรกิจนี้ต่อจากคุณพ่อคุณแม่
いや、それはなかったですね。あの仕事自体はしたくないっていうか、あのなんか僕らあの若い頃、えー、ヒッピー思想とかね、あの学生運動みたいなことがあって、反企業みたいなことがあって。
ถ้างั้นย้อนกลับไปถึงแม้ว่าไม่ได้คิดภาพไว้ว่าจะต้องมามาทำธุรกิจแต่ในเมื่อเข้ามาดูแลแล้วเนี่ยเริ่มต้นด้วยหน้าที่อะไร
まあこれ日本でもタイでも一緒だと思うんですけど、商店とか企業を経営してる人はもうその日食っていく、あるいはその企業を維持する、それだけで精一杯ですよね。しちにんいたんですけど、
อือฮึ
僕が入って、でもうあの頼りないんで一人残して全部やめたっていう、そういう頼りない、えー、あの社長でした。
เหลือคนเดียว
えー、あの一人だけは残ったんですよ。いやもうね、その人も今あのうちの監査役をやってるんだけど、多分どこもあいあの行くとこなかったんで、で一人だけ残ったんじゃないかなと思います。
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยในวันที่เหลือเพียงคนเดียวคุณยายนายรับมือแล้วก็แก้ปัญหายังไง
ああ。
あ一人しか残ってなかったんで、臨時雇いの人、まあ今で言ったらパートタイムの人とかアルバイトの人、そういう人たちを採用して、主だった仕事は全部自分でやる。あの社長兼あの小遣い、えー、商品の販売から仕入れ、それから経理から人事まで全部自分でやりました。
ทุกอย่าง ใช่ทำทุกอย่างในทุกหน้าที่
そうですね。えー、まあでもそれは非常に勉強になりました。
ในวันที่คุณยาไนทำธุรกิจเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยมีภาพหรือว่าตั้งเป้าหมายว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะเติบโตไปในทิศทางไหนไหมคะ
いや、夢としてはね、やっぱり非常に大きくなりたいなとか、やっぱり日本を代表する企業になりたいなっていうことを思ったんですけど、多分できないだろうなっていう、現実が非常に厳しいんで、多分できないだろうなっていうことと両方思ってました。
อะไรที่ทำให้คุณยาไนตัดสินใจที่จะไปที่แถบยุโรปหรือว่าไปเริ่มที่อังกฤษก่อน
まあ昔で言ったら、まあ、このビルにも出てるんですけど、マークス&スペンサーとかネクストとか、そういったやっぱり非常に急成長したあ我々のやろうとしてることをまあ現実的にやってるような、そういう小売業があったんで、イギリスに行ってみようかなっていうふうに思いました。
เมื่อไปอังกฤษแล้วเนี่ยเป็นแบบไหน
その前にね、日本で大成功したんですよ。日本円で言ったらせんおく円だから、あれですね、せん million ユーエス dollar ぐらいの売り上げがにねんかんでよんせん million ユーエス dollar ぐらいの売り上げになって、で大成功して、世界中どこ行っても成功できるんじゃないかなっていうふうに思ってて、えー、イギリスのロンドンに行ってさんねんかんでごじゅってんぽ作って大成功しようっていうふうに思ったんですよ。でもにねんかんでにじゅういってんぽ作ってじゅうろくてんぽ閉店した。でビジネスで大損したっていう、そういう経験があります。
แล้วคุณยาไนรับมือกับสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยแล้วไม่เป็นไปตามหวังเนี่ยยังไงบ้าง
やっぱりイギリスでイギリスの経営者を採用して、それでイギリス風の組織作ったんで、非常にやっぱり我々の特徴は出なかった。まあ店舗オペレーションの水準とか経営の水準が非常にあの悪かったんで、我々日本でやってる水準で、まあこういうふうに海外に行く時も本当に日本と同じように、あるいは日本以上にいい店を作ろうっていうふうに考えて、それでうまくいき始めたっていう、そういうことです。
อ๋อ นี่คือวิธีการทำงาน เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้เนี่ยที่อังกฤษแล้วก็ที่ยุโรปเอง ถ้านับสาขาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นกว่าวันนั้นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
店舗数自体は増えてないんですけど、まあようやく黒字になった。
บอกได้ไหมคะว่าทั้งหมดที่ผ่านมาที่ลูกค้าเองประทับใจในแบรนด์ Uniqlo เอง อะไร ใน Uniqlo ที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้ทุกคนเนี่ยประทับใจ
服のやはり完成度だと思います。やっぱり我々のプライスでこれだけの品質の服はあまずないっていうふうに思いますし、それとあらゆる人に会う。
สุดท้ายค่ะ อยากให้คุณยาไนได้ได้บอกวิธีการบริหารธุรกิจทำยังไงเราถึงจะประสบความสำเร็จจากร้านที่เป็นธุรกิจของครอบครัวจนมาถึงวันที่ประสบความสำเร็จเหลือเกิน เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่มองอยู่ก็คงอยากจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน
絶対に成功しようっていう思いみたいなことが必要で、で、でもまあそうは言ってもやっぱり現実は厳しいんで、現実に負けないようにいつもやっぱり希望を持って、まあ、今日よりも次の日もっとあの良くなるように、次の日よりもその次の日良くなるようにっていう、そういうことで毎日やっていったら、あの諦めないっていう、そういうことだっていうふうに思いますけど、あの若い人にちょっと言いたいんですけど、この仕事は向いてるとか向いてないとか、そういうことはほとんどなくて、その仕事をやってみたら結構ですよ。あ、ひょっとしたらこれは自分に向いてるんじゃないかなっていうふうに思うようになってくる人がたくさん出てくることを期待します。
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าเราจะพูดคุยกันคนละภาษา แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้สัมผัส แล้วก็ถึงแม้ว่าเรามีเวลาคุยกันเพียงน้อยนิด มันทำให้เราได้เห็นว่าสุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ยมีไฟค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีไฟในการทำงาน มันจะทำให้คุณมีพลัง แล้วความคิดที่เป็นบวกอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณแขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะ คุณทาดาชิ ยาไนค่ะขอบพระคุณค่ะ
え、ありがとうございます。Yeah, thank you very much.
Thank you very much.
Yeah, thank you very much.